สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงายทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในหน่วยที่ 7 ทศนิยมนะคะ ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่งใช่ไหม วันนี้เราจะมาเขียนคำอ่านของทศนิยมกันนะคะ ว่าเขียนกันอย่างไรนะคะ ถือว่าทบทวนความรู้เรื่องเก่าๆไปในตัวด้วยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเขียนและอ่านทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ รวมทั้งแสดงสิ่งต่างๆ ตามทศนิยมที่กำหนดค่ะ หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้คลิปนี้เสร็จแล้ว ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องเขียนคำอ่านของทศนิยม ในใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะ นักเรียนมาดูข้อที่ 1 ค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือเห็นไหมคะ ลักษณะจะเหมือนกับแบบฝึกหัดของเราเลยนะคะ 18.6 นะคะ ก็ทำไมคะ เขียนว่า 18.6 ข้างหน้าเราจะอ่านเป็นจำนวนเต็ม ข้างหลังเราจะอ่านเรียงตัวเลขนะคะ ดูข้อ 2 ค่ะ 25.30 เห็นไหมคะ อ่านเรียงเลข จะไม่อ่านว่า 25.30 ไม่ใช่นะคะ ให้อ่านว่า 25.30 ค่ะ ข้อ 3 นะคะ 0.071 อ่านว่า 0.071 ค่ะ 501.489 เห็นไหมคะ 501.489 เห็นไหมคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ สะกดคำให้ถูกต้องครบถ้วนนะ ข้อที่ 2 ให้ตัวหนังสือมาแล้วให้เขียนเป็นตัวเลข 302.4 เห็นไหมคะ หนูก็เขียนเป็นตัวเลข 302.4 6.528 6.528 ชัดเจนนะคะ 0.096 0.096 โอเคนะคะ เอาล่ะ นี่คือหน้าตาใบงานของเรา หลายๆคนที่เข้าใจอาจจะทำล่วงหน้าเสร็จไปแล้วก็ได้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของทศนิยม แบบนี้เราจะเขียนยังไงนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็เขียนด้วยตัวบรรจงสวยๆ 0.56 ค่ะ เราจะไม่เขียนว่า 0.56 ไม่ใช่นะคะ 0.56 แล้วนักเรียนก็ทำให้ครบทุกข้อ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใบงานวันนี้ง่ายๆนะคะ ถือว่าพักผ่อนไปในตัวนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ